อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะบอกว่าเขาเจ็บใช่ไหมฮะเราก็เจ็บ
อา อา
เวลาประสบอุบัติเหตุเราก็เจ็บเวลายากจนเศรษฐกิจไม่ดีเราก็เจ็บเขาก็เจ็บเวลาเกิดโควิดเราก็เจ็บเขาก็เจ็บคนไม่ใช่มุสลิมก็เจ็บเราก็เจ็บเจ็บเหมือนกันหมดเลยข้อแตกต่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะตัรจูมินัลลอฮิมาลายัรจูนแต่ว่าพวกท่านนั้นหวังในอัลลอฮฺตะอาลาไงหวังในโลกหน้าหวังว่าเราจะเมตตารู้ว่าเป็นบททดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้ว่าโลกหน้านั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะตอบแทนแน่นอนทุกความเจ็บทุกความเศร้าทุกความปวดอะไรก็แล้วแต่ที่มันมาประสบกับเราเนี่ยเรารู้ได้ ร้อยเปอร์เซนต์ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนความเจ็บปวดนั้นให้กับเราอย่างแน่นอนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าแม้กระทั่งเราเดินไปเหยียบหนามอะตามเท้าเลือดออกเนี่ยอัลลอฮ์ก็ตอบแทนผลบุญให้เรานะบาปเราลดนะผลบุญเพิ่มนะความเจ็บนี้คือความเจ็บที่อัลลอฮ์ยื่นให้กับเราเพื่อที่เรานั้นจะได้เป็นบ่าวที่ดีไม่หลงไม่ลืมตนเราหวังต่ออัลลอฮ์ไง เราไม่ได้จบแค่นี้ เราไม่ได้ตายแล้วก็กลายเป็นฝุ่นเป็นดินแต่เราตายแล้วกลับไปเอา ผลตอบแทนทุกอย่างที่เราประสบในโลกนี้ที่ไหนหน้าที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ศรัทธาอะไรมาประสบกับเขาเนี่ยเขาจะไม่ตีโพยตีพายเขาจะไม่ไปแบบทำร้ายคนนั้นไปทำร้ายคนนี้เขาจะไม่เอามีดมากรีดตัวเองแต่มุสลิมเจ็บนี้ อัลลอฮ์ช่วยเจ็บนี้อัลลอฮ์ตอบแทนเจ็บนี้อัลลอฮ์ทดสอบเจ็บนี้เราเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ นี่คือข้อแตกต่างครับ